ใส่แม่นเบิดลูก
ไฟสิบ่ไหม้หม้อบ่
ยังไม่หมอ
แม่ครัวเอมมี่หรือสู
ทอดไฟอ่อน
ทอดไข่เหรอ
ไม่ใช่ ไข่ทอดเสร็จแล้ว
ทอดยังบ่เนี่ย
ปลาแห้งไง ปลาแห้งอยู่ไหน โอ้ค่ะ แต่
สูตรไปให้อีเอมี่พี่บ้าเด้อพี่น้อง แม่ครัวจากวังหลวง
ค่ะทุกคน
เพื่อผู้ชายทำได้ทุกอย่างค่ะ ได้เบิดมือก็ได้ เพราะแต่นักดนตรีมา
ว่าไปหลาย
มึงอะไรเอมี่ กูว่าบ่เคยเฮ็ดเด้อแบบนี้ แต่ว่าตื่นแต่เช้ามาเข้าครัว
ว่ายังสับปลาโปกๆอยู่
<laughs> สิต้มปลาเนาะ วันนี้จะมีเมนูอะไรคะ
วันนี้เราก็มีเมนูตำถั่ว แล้วก็ทอดปลาสลิด แล้วก็ต้มปลานิล แล้วก็ทอดไข่ แล้วก็ทอดหมูยอ
ตำถั่วต้มไข่ ต้มไข่ ต้มไข่อะไรดี ตำถั่วไข่ต้ม เนาะ
ตำถั่วไข่ต้มอร่อย
ตำถั่ว ใส่สิ่งคิดเออไม่กับเขาพออยู่ผู้ชายได้นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายทุกคนทุกคนกันแล้วกันนะคะ โอ้โห แต่ตื่นปากกันว่าจะท่าลิปสติกอยู่ เดี๋ยวก็น้องผึ้งนัวส์นะคะ มันจะไปทอดหมูยอ ทอดไข่ ทอดไส้กรอกนะคะ ต้มไข่ ทอดปลาแดก ทอดปลาร้า ปลานิล ปลาซีพี ปลาหยังกบบุหละ
ไม่น่ายางเขามาหรอบ่
ไผ ไผ
ผู้ใด
พูนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรที่พูนแล้วเหรอ อาบน้ำแล้วเหรอ
เอาหน้าแพ้เขาบอกว่า
บ่รู้ บ่ได้เขามา บ่ได้อยู่ในนี้แล้วเนาะ มื้อนี้รับบทแบบว่าเป็นแม่ครัวสองสาวคือเก่านะคะ ดาวยั่ว อ๋อ นี่ปลาสลิด เราจะทอดปลาลิดนะคะ ทอดปลาลิด แล้วก็ต้มปลานิล เพื่อผู้ชายครับ ต้มให้ได้เบิดมื้อตัว กระเทยอดได้ ผู้ชายต้องอิ่ม เพราะอะไร เออ มีมันสิใหม่ ปลาอันนี้ก็จะเป็นสุกเร็ว กูก็งง หมูยอ เอา
อีกขวดหนึ่งก่อน หมูยอยังไม่ซอยเลยนะแม่
ทอดเลยจังซอย
เป็นบ้า
เอา มันตัวนั้นมันจะบอกเขา โอ้ มันจะบอกน้ำมันคัก ทอดแล้วหญิงจะซอยเอง หญิงแม่จะซอยเอง ทอดใส่ไส้กรอกด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ รับบทนั่งโล่มในห้องเครื่อง ทอดไปเลย
ทอดไปเลยเหรอ
แม่จะมาซอยเสร็จแล้วแม่ก็จะมาซอย
มันมีอันงาด้วยนะ
หึ
มันมีงาด้วยนะ
มันเป็น
งาจากปลา
ก็บ่ได้เป็นหยัง
อย่ามันสวดเลย
บ่สวดดอก เห็นบอกไม่สวดเห็นไหม โอ้ยยังมีบทส่งคือแบบนั่งร่มในห้องเครื่อง
ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะที่แบบทอดหมูยอเนี่ย
ทุกละติ
มันทอดมาแล้วยายอันนี้เราแค่อุ่น
โอ้ยมึงก็ให้มันอุ่นของข้างในแน่
ลืมเปิดแก๊ส
อุ่นนักกินจะได้พดัน แก๊สบ่เปิด
ลืมเปิดแก๊ส
แต่มันติดแล้วมันติดสำนัน เมื่อนั้นเราตีมาซ้อมนะคะทุกคนค่ะแล้วเขากลับไปว่าเตรียมพร้อมมาก ที่จะสู้กับนักดนตรีนะคะ ถ้าต้องแต่งตัวสวยบ่อีกมือนี่
สวยอยู่ดี
สวยบ่สวยเนาะ
ต้องไปน่ะ
แม่นอย่างสู้มัน โรงงานนรกแพ็คของเบิดมือเบิดคืน บอนถึงบอลได้ไหมแต่ต้องขึ้นอกบอลเนาะโบราณเนาะ
อืม
มันคือบอกว่าคือกูว่า
มา
มันก็บอกว่าคือกูว่าบอกว่ากูก็แพ้
เอาสวัสดีครับบอส
กูไปกี่สักกันแล้วนะ
เอาเรามาอยู่ดี
เอานะ
ไปล่ะ เอมี่
จ้า
เอมี่เดี๋ยวเอาอันไก่แซ่ตู้เย็นไหมบ่มาขึ้นต้มไก่
ต้มไก่
โอ้ยบอสเลยบอสมันเป็นแนวอื่นหรอมันเยอะมันเศร้า
ตัวเอ็มกินแล้วเมื่อคืนนี่
อ๋อ
กินรอบดึกแล้ว
ถามหาแต่เรากินเบิดขึ้นเบิดมือ
เอาที่สงบอกอย่างว่า
เมื่อคืนในจ้าโมงกว่าตีอะไรก็เมื่อคืนเนี่ยมาลงโป้งเป้งโป้งเป้งยังไงมาหัวหน้ายังไม่ได้อันนั้นทอดให้เรากินเมื่อคืนเนี่ยเอา
เอาไปใส่แดดด้วยนี่มันอัด
เอามันบ่ให้อย่างว่า มือไปเดี๋ยว
ไปอีเอ็มกูตื่นเบิดมึงจะมาเห็นตังสี่เด้ มันหัวใจกูไหวมึงเห็นจังไหน
ไม่ได้จะเอาแค่สิ่ง
โอ้ยมันร้อนมากเลยทุกคน
ไม่มีแอร์เนาะต้องไม่แอร์เนาะ
สวัสดีค่ะ ใช่อันนี้ครัวอะไรเนี่ยทำไมไม่มีแอร์เลยปกติเราก็จะทำอาหารที่
เปิดเขาต้องอยู่มาตั้งสูง
ทางเนี่ย
เขาเคยทำอยู่แบบว่าอยู่ในกุในบังเนาะ
เออ
ในวังจะมีอันนี้เป็นอาหารหลัก
<laughs>
อาหารหลักจากซาวังนะคะ
ผู้ใดล่ะ
คุณพ่อหิวข่าวบ่ทานแป๊บนึงนะคะเด้อนะแม่ครัวทำกับข้าวก่อน
เนี่ยอะไรดิ
บ่แม่นของเฮานี่แหมของบ่เฮานี่แหม บ่เฮียนได้ซ้ำเดียวมันเป็นระเบียบแหมล้างจานยาเขานอนได้ล่ะ
เออ
ได้อยู่บ่ขมดอก
แซ่บอยู่
วังหลวงเขาต้องแบบนี้นะคะทุกคน
เออนั่งบ่ตื่นบ่เฮ็ดไปก่อนเดี๋ยวมีเฮ็ดน้ำกินอยู่
น่าสิมีแก๊สสักสองอันเนาะต้มปลากับบ่ท่านได้แล้ว
แกมีหัวเดียวไง โอ้ยไม่ต้องจับนมหนูเด้อคุณพ่อเดี๋ยว ใจขึ้นเด้
ก็ถือแล้ว
อาจารย์
ขวดมากูใส่มันแม่นเนาะโอ้ย ปักแม่นย่ำนี่ มันได้แม่ซอยถ่ายก็ดูฮะพี่จานนี้พี่จานนี้พี่ ห้องซื้อเต็มบ่ได้เลยเนี่ยจะเอามา วี่ใส่ตลอดเลยนะ เดี๋ยวยิงซอยก่อน ก็จะหักนี่ล่ะ เพราะว่าน้องพลกับน้องเอมี่เนี่ยเป็นสาวโสดบริสุทธิ์นะคะในการเฮ็ด
เอาไม่มี
ฮะ
ไม่มี
เอาจะทั้งก็เขาให้เขาเจ้ากินนอสองสาวเดาอยู่อ่ะเนาะ
อืม
เป็นแบบว่าสองสาวเขาว่างสินะแบบว่า
อืมอืมอืม
เขาอย่างก็คือสร้างกุ้งบ่อในของขวนน่ะ
อืม
เป็นสร้างกุ้งสูงสุดนะคะว่าพวกสดเบิดแล้วนะ <laughs> พวกก็กินแซ่บด้วยแหละเนาะ
สาวแดดจังกึม
สาวแดดจังฉันนี่เป็นแดดจังเกลือมเพราะฉันเป็นสาวปรุงโหลดซิมโหลดแบบบ่ต้องแบบว่า ปรุงได้แบบว่าต้องซิม
ตลาดชาววังเนาะตลาดชาววัง
แบบนัวได้เลยทีเดียวเชียว
โอ้ยตลาดพระเจ้า
ตลาดอาหารสดนะ
โอ้ยอันขนมโครก
ออกไป เฮ้ยก็ครับขอให้นะเพราะเพิ่นกำลังสอบนักดนตรีกำลังซ้อมอยู่นะคะเขาก็เลยสิออกไป
อุ้ยปลาหมึกเด้อปลาหมึกเด้อตะกิน
4 ทุ่มจะเข้ามา
4 ทุ่ม
มึงมากินหยังคะ
ยังบ่ทันอยากแม่ก็เลยบ่อยากซื้อ
ทหารเขาก็เก็บเด้อจะสิบอก4 ทุ่ม
เดี๋ยวก็เป็นคือมื้อนั้นอันมืออย่างนะก๋วยจับนะ
อืม
เอิ้นเฮาแต่6 โมงแลงบ่3 ทุ่มยังอยู่บ้านพักอยู่ จะมารับค่ะ
เฮ็ดอันนั้นเนาะเท่ากับ
การอื่นกันบ่มีจริงเลย
เออ
คืออยากไปไปเลย
นัดกันว่ามีจริงดิ
ต้องสตาร์ทรถเท่านั้น
ถ้าต้องไปเลยเออต้องสตาร์ทรถแล้วจังลูกได้อะนะ
เออ
บางทีก็ไปก่อนเวลาพี่น้อง คันเกิด คันเกิดนัดไว้นี่ ล่วงหน้ากับ
บ่ได้ล่วงหน้าบ่มีอยู่
โดนอยู่
อันนี้เขามาส่งของไงแล้วก็เลยมากินอันนั้นน้ำได้มือนี่
บ่มี
กิน
กินเอียงก่อนเหรอ
บิงซู
บิงสู้บิงหยังแหมหวานแหดข้อแหดอยู่ เป็นคนที่บ่ค่อยมากินนะแต่ว่าก็กินได้
บิงซู ปังเย็นด้วย อิหยัง อิหยัง
ฉันโตด
โอ้ย
อย่าว่าเถาะ
โตดอีหลี
โอ๊ย
ใจเย็นฉันขับรถห้ามหยอกกันนะ
บ่ได้หยอกกูสิตีมึง
เออ
ไม่หยอกหยัง
แล้วตอนผู้อยู่ทางหลังนะเด้อสิตัวสิหยังกันนะ
พูดเป็นอย่างระดาสูบลมเข้าไปอ้าวระดาได้กล่องใหญ่ๆ มันเป็นน้ำกล่องได้ด้วยระดา
จ่องกล่องเรา
เอาบุฟเฟ่ต์
สิว่ากล่องเจ้าบ่ผ่านสิมากล่องเราอีหยังดอก
บ่สนใจบุฟเฟ่ต์บ่
บอกว่าพอกินสิฮะ
โอ้ย
เนี่ย
ได้อยู่นะ
อยู่คอดิตอนนี้
แซลมอนแซลมอนมื้อนี้
นั่งดูดน้ำปั้นน้ำเพิ่นบูบูจะพอจะอ้วบางหัน
อยู่คอเนี่ย
สมองอยู่ใส่
บ่ไปกินแซลมอนแซลมอน
ไปอุบล
โอ้ย เจ้าสิไปอยู่บ่แม่เจ้าอยู่
ไปไหวถ้าต้องไหวได้ระดาเขายอมแพ้บ่ได้
ยกธงขาว
แต่นั่งกินเมื่อกี้กับถูกตัวละสี่คนแม่300
นี่บ่เนี่ยอยาก
302 บาท
คนละ 70
ไปกินโอทีพระแดนแต่กินบ่คุ้มฉันบอกเลย กินแบบ
สาวผู้จัดหาแนวกิน
ซื้อกล่ องนึงเนาะ100 กว่าบาทมากินกันได้เนาะเพราะมีแห้งอะนะ
เอออันนี้อยากแบบโอเวอร์นะไปกินแต่ว่ากินแบบ สิอั่วสิอั่วอะไรยังบ่ไปกินยังไปกินเพราะว่าสามสองความคำดอกให้เรากินซอยจังซี้โอ๊ย บัดอยากหั้นนะอยากคือสิตายนี่หน้าบูดผู้หยุ่งผู้หยุ่งเขายังว่าอยากอิหยังก๋วยจั๊บคือกัน กินแต่เครื่องมันเอาเส้นมาให้เรากิน กินเฮ็ดหยังคือบ่ขอน้ำซุปเขาน่ะมาต้มกิน
เจมส์เธอไม่เข้าใจหรอก
สั่งน้ำซุปมา80ห่อเทื่อน่ะ
เธอไม่อินกับการกินแบบนี้นรดาเนาะ
กินแบบใด
กินแบบไหน
กินแบบฉัน
มีแต่แบบเด้อผู้ใดสิไปกินแบบนั้น
ส่วนแตะน้ำเรือแตะเสร็จบ่
เออหิวก็ต้องกินฉันจะกินสองคำก็เลยว่าจะได้กิน
หิวข้าวเดะแต่ว่ากินกับ ยามเพิ่นหิวนะ
เอาเห็นจะบอกเขาห่อละ10 บาทฉันกินเขาจะกินบริหอดเครื่องสำเร็จมูเจ้านี่
ข้าวหลังเจ้าต้องวางสิหิวกลับจะว่าหิว
หิวกลับมัน
เออ
เขา
แต่ว่าถ้าฉันเป็นแม่ครัวเองนี่มันก็ฉันก็จะอิ่มไง
ก๋วยจั๊บแล้วก็ต้องมาหิวน้ำซุป
โอ๊ย
ก๋วยเตี๋ยวก็หิวน้ำซุป
เจ้าซิมกับ
เออ ฉันสิมาขอกินเขาฉันก็ต้องมีน้ำซุปเพราะฉันต้องกินแบบว่าต้องสูตรน้ำ
เอาก๋วยเตี๋ยวมาแล้วยังมีน้ำซุปมาอยู่ลางเที่ยมันก๋วยเตี๋ยวบ่มีน้ำซุปบ่อยากถาม
มันอยากกินถ้วยปรุงกับถ้วยไม่ปรุงไงเจม
อืม ความเรื่องมากหรือ
เดี๋ยวว่าจะสั่งกระเป๋ามาอยู่ด้วยค่ะว่าจะสั่งกระเป๋ามาขายอยู่นะคะจะขายมันจะใบเล็กกว่านี้นิดนึงจะขายประมาณ300 บาทนะคะ
มื้อนี้เจมจะลงคลิปพี่น้องว่าจะหาแนวเฮ็ดก่อน
มันจะได้กำไรอยู่จักบาทว่า50 บาทบอก
บ่มีคลิปลงคือกัน
ช่องอีเผิ้งน่ะอยู่นี่สิมีแนวลงหลายแต่ช่องฉันสิอยู่บ้านจะสิมีคิดแนวออกคิดแนวลง
ถ้าเกิดนั่งรถขึ้นมาบ้านก่อนไป
คืออยู่นี่มันมีแต่แบบมันมีแต่คอนเทนต์คนอื่นจั่งซี้มีแต่คอนเทนต์แบบแล้วมันก็ไปซ้ำกันน่ะนะมันสิถ่ายอิหยัง
มีแต่ฉันละประสำกับหมูเฮ็ดเองพอลืมมาลอยไป
เธอเป็นบ้าเนาะรออยู่เวินๆอยู่
เอาเป็นบ้า
จะว่าผู้เดียวก็ครึ่งชั่วโมงแล้วแม่
เขาคั่วได้สามมื้อเขาต้องถ่ายคลิปแบบเขาคั่วเพราะนักดนตรีผู้ใส่แม่
หมู่เจ้าเชื่อบ่ว่าความจริงแล้วคันเบิ่งอีเผิ้งน่ะคือมันจะเป็นคนเว้าหลายเดะแต่เวลาถ่ายคลิปนี่บางทีบ่ฮอด10นาทีซ้ำเดะเซาถ่ายแต่ว่าชีวิตจริงนี่เว้าเดะ
แต่ว่า ต้องไล่สดได้ไล่สดมันจะมีนะเบา
เว้ารวบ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 อยู่เออแต่ว่าถ่ายคลิปนี่บางทีบ่พอพี่น้อง ได้มาหาอิหยังตื่มอยู่บัดเราบัดนี้คนบ่มักเว้าเวลาเราถ่ายคลิปแบบจนได้มาตัด2-3 EP แหมฉันจะได้ตัดออกมา2 EP เอารอบน่ะ
เธอเป็นคนเบาไลายแบบเก็บกดไง
จ้าเธอเว้า
แต่ฉันเป็นคนเบาในชีวิตจริง
บ่มึงเว้าเรื่อยเปื่อยเว้าบ่มีสาระบ่มีแก่นสาร
หลายแล้ว สมมติซาร่ามองไหน
เป็นคนเว้าแบบ
ฉันเรียนจิตวิทยามาเวลาฉันบอกผู้คนจะหัวร้อนบอเขาก็ค่ายเครียดไง
เว้ารวบรวบเธอเป็นคนเว้ารวบรวบ
ลาดายับยุไซน่ะ
มาแล้ว
อุ้ยอยากกินแซลมอนไหมสุอยากกินยำตำบักหุ่งปะ
อยู่ ชลบุรี ชลบุรีเจ้าสิไปยังวันนี้ชลบุรี
ไปกินแซลมอน
พี่น้องรอหาหมองแล้วพาไปเลย
อย่าไปเที่ยวเชียงคานเว้ยมันบ่ได้ฮอดยามหนาว
ยังทำไมนครพนมก่อนนั่นแหละเนาะ
ยามหนาวเลิศสู่เชียงคาน
ส่วนแต่หา
นครพนมนี่สิงามยามฝน
ส่วนแต่ข่อยไปนั่นไป
ย่ำนี่สวยนี่
อืม
นี่เจ้า
ยามฝนจะสวยเพราะมันอยู่ริมโขง
ถ้าไปนั่งกินนมปันเนาะสามสาวดาวยั่ว
ยามฝนจะสวยแบบมันฟีลแบบ ครึ้มๆฟ้าแหมนครพนมตั้งสวยเลยเวลาครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่
ฉันมีหม่องรองรับซุนเธอแล้วเรียบร้อยฉันพร้อมมาก
บ่อนลานพญานาคนี่แบบขนลุกเลย
นี่แหละจะบอกจังสิละค่อย มันต้องมีอะไรติงติงอยู่ในใจ
คันครึ้ม
เอาเขาพรรษาแล้วบ่กินหลายปานใดดอก
โอ๊ย บ่กินหลายพะนะเจ้าก็กินคือเก่า
ซีมเขาเรียกว่าการซีม
เชื่อนครพนมกับเชียงคานคล้ายๆกัน
ทั้งมือให้คล้ายๆกันไงมันเฮ็ดแบบว่าเหมือนกันเลยเออ
คือกันเลยแบบเดียวกัน คันเกิดว่า มีภูเขานี่ก็สิคือเลย <laughs> นครพนมแบบ
นครพนมก็มี
ก็มีอยู่ฝั่งหนึ่งอีฝั่งลาว
ฟังลาวแต่ว่าก็ไกลไง
แต่ว่าอยู่เชียงคานแบบ มันเป็นภูเขาแหมนึกออกปะ
แต่อยู่หันก็คือสวยอยู่แต่ก็ บรรยากาศก็คือกันพี่น้องแต่ว่าอยู่นครพนมแบบริมโขงแบบว่าจะเห็นวิวสวยมากนะคะยามฝนแล้วก็
อืม
แบบเป็นไอเป็นหมอกอุ้ยตื่นลงอยู่โรงแรมเนาะคือเรา800เลยเธอ คือแปดคือเรา600คือ800คือเรา800แต่ว่าอยู่ตรงแลนด์มาร์คเลยแบบอยู่มอน
เขาไปถ่ายหนังนาคีสองอยู่อั่น อันนั้นเดะ อยู่เชียงคาน ภาพสวยสวยเด้อ ถ้าเชียงคานน่ะถ่ายรูปสวยฉันว่า คนมักถ่ายรูปต้องไป
เขาคือมาประทายอยู่หินเหล็กไฟนี่
ดอนไม้ป่า
ดอนป่าอีหลี
<laughs> ภาคแรกภาคแรก
ดอนป่ามันมีไหมมันมีไหม
<laughs>
ตั้งแต่มาอยู่นี่ฝนบ่ทันตกอยู่งงลมพัดวือวืออยู่ แต่ว่าอยู่เนี่ยคุ้มไงอยู่เรื่องรถได้ล่างรถได้ เพราะฝนจะมาห้ามไงมันบ่มีขี้ตม
อืม
เอาใจแล้วเขาเอาใจก็อบตบ้านเท่านี้
สั่ง ฉายาเขา
บอกกระยาเดี๋ยว ก็จากการ
คร้านเว้า
เวลาเขาล้างรถบ่เขาก็ไปเก็บเงินน้ำเหล้า
อืมก็เอาเงินอบต.
โทรละ300 300 300เวลาเขาล้างรถไงรถเขาเปื้อนเขาก็ต้องไปเพราะว่าเขาเฮ็ดจะเฮ็ดเองก็บ่ให้เฮ็ดเนาะให้จะได้สา
ซอยเราอยู่แคบมั้ง เขาเลยบ่ถูกต้องตาเขา เขาก็สิว่าเฮ็ด คันเฮ็ด ให้ซอยเราก็สิบ่มีเจ้าคนนายคนเห็นจั่งซั้นก็สิบ่ได้หน้าได้ตาล่ะมั้ง
ก็จะกระเพนอยู่สนามหลวงพุ่นละสั่น
มันคือเรื่องจริงเด้พี่น้องของแบบว่าวงการ ราชการของประเทศไทยเรา
ซอยยังไงนี่โอ้ยแฮงไงแฮงเฮ็ดไงไปหนาว่ามันฝังเพชรใส่พร้อม
คันจะบอกผู้เพิ่นบริหารอีหลีเราก็บ่ได้แบบ ก็บ่ถึงจั่งซี้นะ จักสิเว้าสองทางใด ความจริงคันเว้าไปมันก็ฮอดอยู่ดอกแต่ว่าบ่รู้ว่าสิไปบอกผู้ใดจั่งซี้นะ
แต่ว่าเว้าผ่านกำนันพอกำนันไปแล้ว
เออตอนนี้ก็แบบบอกกำนันไปแล้ว
บอกกำนันไปอันเขาสภาแล้ว
หน้าบ้านข้อยแบบตั้งเหลือตั้งเกินเดะ ซอยนั้น
เป็นบวกกล้วยนะสูเอาเดี๋ยวจะมือเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวถ้าฝนตกฉันสิถ่ายคลิปฉันสิเอากามาดับ
บ่แม่นหยังแนวมันเหลือใจก็คืออยากคันอยากให้เฮ็ดเองก็จะเฮ็ดเองแต่ว่าเขาบ่ให้เฮ็ดไง
เขาขอเฮ็ดแล้วบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นก็ถ้ารู้ว่าเพิ่นว่าต้องผ่านหยัง สิบ่ได้หน้าบอกเพิ่นจะได้สิบ่ได้เบิกบ่งง
แล้วสิมาแต่งอิหยังเอาในเมื่อเขาสิเฮ็ดเองก็บ่ให้เฮ็ดแล้วบัดให้ไทเฮ็ดไทก็บ่เฮ็ดจั่งซี้น่ะ
แม่บ่พอใจแม่โมโห
มาสร้าง อบต. ใส่บ่อนบัวควายนั่นนะคะ จะรู้รสชาติ
บอกก็บอกซะเด้อ บ่ย้านดอกกล้าด่าเลยตอนนี้คือบ่ย้าน <laughs>
เราบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเนาะ
เพราะเขาขอแบบว่าน่ารักน่ารักไปแล้วแหมแล้วก็บ่ได้
มันก็เป็น
ซึ่ง
หน้าที่ของ
มันบ่แม่นเพิ่งมาเฮ็ดได้มันปีนึงแล้วเด้เธอแต่ฉันมานี่ฉันก็ขอไป
โอ้โดนตั้งแต่ฉันเกิด
พูดเด้ ก็บ่เฮ็ดบ่
ก็เป็นจั่งซี้ล่ะก็เป็นบ่อนน่ะซอยฉันน่ะเห็นบ่บ่อนเข้าอีกฝั่งหนึ่งอะ
เออ
เออฝั่งที่เธอบ่ค่อยเข้าน่ะก็เป็นจั่งซี้ตลอดแต่ทุกปีบ่ว่าสิเป็นหน้าฝนหน้าหยัง
แต่ว่าเขาทำมันนั้นแล้วได้ล่ะเขาทำมันนั้นแล้วนี่
บ่แม่นหน้าฝนก็เป็นเด้อขนาดเฮ็ดคลองแต่กี้มันบ่มีคลองน้อยเนาะคลองอั่นระบายน้ำอะแฮ่งเต็กกว่านี้เป็นทางแดงแต่กี้ มันเป็นซอยน้อยนะพี่น้องซอยลิกจิก
กระซัง พรุ่งนี้ก็บอกไอ้แล้วเอารถปูนมาเทเลย พ่อใจลาดขึ้นมาอ่อนมองอันมองอันเฮาเลยหนนะ ซ้ำอยู่ไรพี่น้องครับรถก่อนจะไปซ้อมเพลง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามน้องผึ้งน้อยคนเดียวพอนะคะ ยังระดา
ฮะ
ยังไม่อยากให้เขาติดตามพ้นจิริกจอกหลอกคลิปบ่ลงจักเทีย
โอ้ย เจ้านั่นล่ะ
ถ่ายคลิปลงแน่
ทายลงอยู่เด้อ
ซ้ำนี่แหละบ๊ายบายค่ะ อย่ามาไกลหลายบ่เห็นห่วง
ติดตามเจ๊จังด้วยนะจ๊ะ
บออย่ามาไก่ไรหนาไง
อืม
สิว่ายังลงคลิปให้เบิ่งดู๋ๆบ่มันบ่มีคอนเทนต์
อุ้ยผู้ชายคือรอแต่สู
เจ้าส้นด่าเขาได้ไหม
โอ้